โอ้สวัสดียามบ่าย
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้ยุงมาเสีย
<laughs> มาสวยที่พ่อมื้อนี้มาสวย
ยุงมากๆเลย
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะพ่อว่างบ่จ้า
โอ้ยพี่ยินเขามากำลังมาสิพักผ่อน
อืมเขาคือว่าทางปุ่นฝนตกตกอยู่บ่บ้านพ่อน่ะ
นี่น้องแหงเห็นจัน
เอ้าเขาคือว่าพายุสิเข้าอีสานตอนใต้ว่าซั่นเขาว่า
โอ้มันกี่ตัว
เอ้าคือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้
ว่าจะบ่มีอีหยังเนาะ
เอ้ากรมอุตุขี้ตั๋วตัวซั่นน่ะ
นอนเปิดพัดลมวือๆอยู่มีฝนเสียกัน
ฮ้อนก็ฮ้อนติ
ไว้ อาบน้ำสองเที่ยตื่นขึ้นมานี่
นี่ขนาดยังบ่ฮอดเดือนเมษานี่ยังฮ้อนปานนี้เนาะพ่อเนาะ
ไว้เมษาอยู่ไว้แล้ว
โอ้ยนายเด้มันฮ้อนขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเอาโลดเว้ย
ย่านอยู่เดี๋ยวคนจอบาดาลอยู่ตั้งแต่บาดาลเนาะ
บ่ <laughs> คือสิไปอยู่เลิกแท้
หวยจะได้กันจะเย็นเนาะ
โอ้
ไปหาเป็นงูพญานาค
<laughs> ไปอยู่ในบาดาลติ
เออหาผู้สาวอยู่เนี่ย
โอ้ก็สิดีอยู่เดะล่ะเนาะ
เออ ว้าย ดีแล้วมันไปได้เนาะ
<laughs>
เอออ่ะ อ่อนกระทนเราตัว อ่อนกระทน เอ๊ะ เฮ็ดจังไดล่ะมันฮ้อนอืม
โอ้ คงแต่ไปกินข้าวเที่ยงมาบ่พ่อนี่สิบ่ายสามแล้ว
โอ้ อันเริ่มเริ่มเบิ่งนาฬิกา
โอ้
อืมนะโทรศัพท์โทรศัพท์กับแขนกับถือนาฬิกากับแขนลืมเบิ่งเวลา
ค่ะ
อืม เมื่อที่เห็นงานหลายเบิดเบิ่งเวลาละห่วย มีบ่ายแล้วตัวนี่วะ
โอ้ก็เลยหงแต่ได้กินติ
เออ ไอ้ขี่รถจอดจอดไปตลาด ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงแบบพวกเขามากกำลังสิ โอ้เอ็นหลังกันหน้าหน่อยโทรศัพท์ก็ปิ้งมาพอดี
โอ้พอดีอยู่ตัวล่ะ <laughs>
เอ๊ะ พอดีเลยพอดีกันเลย
ค่ะพ่อ
ก็พื้นเลขนี่เนาะโอ้ยเลขมาเริ่มจับตีศูนย์เนาะ
โอ้ลืมบอก ในสูตรมันสิมีสี่ศูนย์บ่
เลขต้องเลขหมุนเอาอยู่ในหันเนาะ
เดี๋ยวเด้อ มา
หมุนเอาอยู่ในตัวเก่ามันหนามันมีเลข อัน ที่ศูนย์อยู่หันเห็นบ่ศูนย์สองสี่เห็นบ่
โอ
ห้าศูนย์สอ้งสี่หนึ่งหกศูนย์ไหม
หมายถึงไอ้
หกศูนย์สองสี่นั่น
ค่ะ
ไปไปเอาแต่ศูนย์สองสองศูนย์หางไงวะ
อืมลืมจับศูนย์สี่ติ
สี่มันก็มาคล้องตำแหน่งโดนโพด
มาดีเนาะพ่อเนาะ
ศูนย์สองเอาบอกสองผมออกมาได้มาบอกสองที่ยืนสี่ยังไปยืนที่เก่าอะไรบอกสองหนีเสยเอา
ค่ะ อืม
อ่านี่วะ
เอาไหมเอาไหมมื้อ
ศูนย์ห้ามัน
มื้อนี้ล่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์สี่มาสั่น ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งมาสั่นหนึ่งหนึ่งมันโผล่เลย
<laughs> หนึ่งโพมาสองโตเลยเลิกเลขเบิ้ลจ้อย
เอ้ ศูนย์กับมาสองหนึ่งกับมาสองเห็นบ่
ค่ะ
เออเนี่ยมันจะแต่เดี๋ยวเป็นยังไงมันจะเป็นตนาอย่างวะ
อืมมื้อนี้ห้ามบ่อยู่ดอกมื้อนี้
มันนี่มันมันสิออก ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สิบ่
นั่นเห็นบ่มันสิเป็นจั่นแล้ว
เอา โอ้ยมันมีอ่ะมันศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยเนาะ
<laughs> ค่ะ
จะไปใส่เนาะ ปกติแล้วถ้าเลขมาลักษณะนี้อ่าถ้ามันตองเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันตอง มันก็จะหันหลังกลับมาใส่เลขสี่เลยจะเป็นหนึ่งสี่ก็ได้ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่อย่างนี้นะ
อืม หนึ่งสี่ติ
เออ ก็จะเป็นแบบนี้ละเลย ถ้ามันออกตองอ่ะถ้ามันออกตองถ้ามันออกสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ออกสี่หนึ่งหนึ่งสิถ้ามันหันหลังกลับมามันก็จะเป็นเลขหนึ่งสี่นี่เนาะ
โอ้มันอยู่ติดกันนั่นน่ะติ
เออเพราะมันมาหนึ่งมันมาคู่เด้
ค่ะ
หนึ่งมาคู่เห็นนะ เลขวิ่งนี่บ่งวดนี่เมื่อเมื่อแรงนี่บ่ ไปมาวิ่งวิ่งไปล้อศูนย์กับหนึ่ง
พ่อสิฟันตัวใดสิฟันอ่าให้สองตัวหรือสิให้ตัวเดียว
โอ้กับอันนี้เออพิจารณามันก่อนคุยไปก่อน
<laughs> สิเขียนแล้วเด้เดี๋ยวนี้ก็สิถามน่ะ
เออคุยแล้วกันตัวเว้ยอย่าอยู่ฝ่าหลายมาเห็นว่ามาสวยก็ได้
โอ้ยบ่ได้ดิสิถือค่ายตัวต้องฟ้าวปึ๊บปั๊บตัวคันมาช้าแน่นั่น
เออให้โอกาสเนี้ยให้โอกาสคุยเนี่ย
<laughs>
บ่ให้โอกาสคุยมันบ่จะทางไปทางมาเลย
ค่ะ <chuckles>
ให้พาไปลงหัวว่าไงบ่ จับผาด
อืมต้องใช้เวลาไตร่ตรองแหน่จักหน่อยติ
เออหันจับไปจับศูนย์สอง หันจับศูนย์สี่มันก็บ้าอะไรเลขล่างก็ได้มันก็บ่หนีบ่หยังหนีไปไส
ค่ะ
ออกสองสี่แล้วก็บ่ออกศูนย์สี่อยู่หม่องเก่าที่นี่อยู่
เออมื้อนี้มันสิเป็นหนึ่งสี่ของเรานี่บ่หือ
จังว่า
<laughs>
กันกันเดี๋ยวเลขมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นี่มันสิบ่จับกอดข้อกันมาบ่เทียนสอง
อืมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งติ
อืม
ก็เผลอบ่ได้คือกัน
พอมันศูนย์ พอมันศูนย์ห้าเออนี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งนี่ปกติแล้วคันเลขมันเต้นนะ
ค่ะ
มันหนึ่งมันสิเต้นเต้นเต้นไปหาศูนย์หมดเลยมันจะบ่เต้นมาแถวนี้เลย
ค่ะพ่อ
แต่นั้นมันก็กอดข้อกันไปหากับศูนย์ขึ้นไปตำอีกตำแหน่งหนึ่งหรือจะเป็นไปบนก็แล้วแต่มัน
ค่ะ
ศูนย์ห้านี่
อืม
บานี่เลขศูนย์นี่บานี่ค่ะมันเต้นมันเต้นความโหนบานี่เต้นความบักคาบักซีบักศูนย์ไปหุ่นมันไป
จ้า มันก็เลยสิควมไปหาหนึ่งบัดนี้ โอ
แม่น้
นี่คือที่มาที่ไป
เออมันเป็นอย่างสั้นเพราะว่าเลขมันมันเปลี่ยนมาเบิดเนี่ยมันเปลี่ยนมามันเหลือแต่สี่ไว้ทนได้งวดนี่ครับเมื่อหันนี่
นี่คืออ่าสูตรเต้นใส่กันว่าสั่นเออ
เออ
สูตร
สูตรฟ้อนอ้อม
<laughs> สูตรเลขเต้นใส่กันติโอ
เออสูตร้ฟ้อนอ้อมสูตรอ่า
<laughs>
เขาเรียกว่าสูตรกองเง่านะ
โอ้
อืมติงลิงติงลิงติงลิงติงเนี่ยเดี๋ยวคนแหละอ้อมวัดจุคนแหละแหกคนเงิน
ค่ะ
อืมเต้นไปเต้น ย้อนไปย้อนมากก็เต้นด้วยกันบัดนี้
<laughs>
เมาเหล้าครับ แต่หัวไว้ดี เอาเด่นสองตัวไปเลย
ได้ค่ะพ่อ
เออเด่นศูนย์รองหนึ่งเออเอา
เด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ
ตัวมันกอดข้อกันมา
ค่ะพ่อ
มันไหวมันไหวใจยากอยู่เลยมาลักษณะนี้นะ
แมนอยู่จ้า
อืมมันมันมันเลยมันไหวใจกันยาก แต่ว่าศูนย์ห้านี่ก็ ขันบ่อยู่บ่องเก่ามันก็เต้นไปเรียกล่าง เรียกล่างสี่ตัวแต่ก็แล่นขึ้นบนอยู่นะ
ค่ะ
อืม สังเกตมาหลายเที่ยวแล้วมันจังซี่แหละ
มาออกเลขหน้าซองนี่อ่ามาออกข้างหน้าซองนี่ติมักเต้นไปอยู่ข้างหลังหลายงวดอยู่ดิ
แม่น เออไหวหลายงวดตัว ซ้อนกันหลายงวดอยู่เลย
ค่ะ
อะไรจะว่าซ้อมเบิ่งแล้วมันบ่แต่ไปหาเกงเอาใส่ตัวเลขลาวนี่ว่าแต่ดอก
จอบเอาโลดติ
จอบเอาขันมาแบบลักษณะนี่บ่ จังไดมันก็บ่หนีดอกเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
อืมเอาเอาบ่หนีก็อยู่นี่ล่ะสนะคันบ่หนีน่ะ
บ่บ่หนีคักแหละ
ค่ะ
เออ มันก็ยืดที่รี่นี่เอามือสี่ใส่กันอยู่นี่ล่ะ
<laughs> แม่นบ่
เออนั่นแหละ กูสี่มึงมึงสี่กูอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อ่ามึงก็อยู่สบอเอ้าต้องมาอยู่สบอเนี่ยเอากันเถียงกันอยู่หั่นเนี่ย
<laughs>
เป็นแต่หัวนี่เลขลาวก็ได้ แต่มันก็ไปในที่ทางเดียวกันเบิดละลาวกับไทยก็ได้บ่ยาก
ค่ะพ่อ
ออกลาวแล้วก็มาออกไทยคือเก่านี่แหละ
แม่นจ้า
อืม บ่ไปใส่มาใส่เลขที่ตัวเนาะ แต่ว่าเราไม่มีโชคก็เลยจับมันไม่เข้า
ค่ะ
รอโชคมาเมื่อไหร่วันนั้นก็ปังนี่
ถูกต้องค่ะ
เอออะ ปังกะปัง จับ สามตัวก่อน
ค่ะพ่อ
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
เออ การวันอยู่แถวนี้ละเลย
ค่ะ
คาดหมายคาดการ
ห่วยมันสิบ่ออกหาซี่เลขไทยบ่มื้อแลงนี่ซั่นน่ะ
ก็ดีที่จังหวะนี้
อืม
เออสังเกตอยู่บ่สังเกตอยู่บ่งวดบ่งานหน้ามันออก หกศูนย์
ค่ะ
สองสี่ อ่าสามเก้าเนาะ
ค่ะค่ะ
ออกสามเก้า เห็นบ่พ่อจับเอามันพ่อจับเอามันติดกันสองศูนย์ศูนย์สองเห็นบ่
ค่ะ
แต่แท้มันศูนย์มันเต้นไปหาสี่เต้นขวบบอกสองไปเฉยเลยเห็นบ่
โอ้ย มันคือบ่เต้นมาขวมตรงที่เราจับไว้หือ
เออมันจังว่าเผลอมาเลขสี่มาสามงวดแล้วมันสิหนีมันยังถึงมันยอมหนียังยืนยังสีหลีอยู่
ค่ะ
เออแต่แต่จีละ คิดว่าบักสองมันเขาจะมามันสิอยู่อยู่นะว่าเนี่ยคือความเข้าใจผิดไง
อืม ค่ะพ่อ
เออมันก็มาศูนย์สี่เสือเห็นบ่
<laughs>
จังหวะเลย ว้าว เป็นน้ำเป็นน้ำเจ้าของนี่แหละคือมองมองบ่ขาดไง
ค่ะพ่อ
แต่หูอยู่แล้วว่ามันขันมันมาเลี้ยงกันนั่นมันก็มาอยู่แต่โดนมันก็มาเทื่อนึง
จ้า
ตอนนั้นมาเห็นบอกเก้าเก้าสี่มันออกมาเลี้ยงกันเรื่องสามตัวเลยเด้
อืม
อ่าเลขงวดงวดที่ก้อนที่มันออกเก้าเก้าสี่เนาะ มันออกเก้าเก้าสี่นั่นมันออกเลขข้างหน้าที่มันแต่
ค่ะ
ผ่านงวดสองมามันก็ขึ้นบนเก้าเก้าสี่เห็นบ่
โอ้ งวดก่อนบัดไอ้ไปอยู่สามตัวหน้าบัดนี้มาอยู่สามตัวท้ายบ่บัดนี้ โอ
แมน้
ย มันคือเอาง่ายแท้เอาจั่งซั้นหนึ่งบ่เลขลาวหั้น
นี่แหละมันเป็นจังซี่แหละมันเบิ่งซ่อมเบิ่งนี่มันเป็นจังซี่แต่หลายงวดแล้วอันนี้บ่
เออช่วงนี้ต้องเป็นเลขจับจูดตัวซั้นน่ะ
อ่าซ่อมซ่อมมันมานี่มันมันหน่อยเด้
ค่ะ
มันสิมาอ่าสมมติว่ามันมาอยู่คู่อ่าคู่กลางจังซี่เอานี่
ค่ะพ่อ
คือสมมติว่าศูนย์ห้าศูนย์สี่จังซี่เอาเอาหยุดไว้ตรงตรงตัวเลขสี่นี่เนาะ
ค่ะ
มาเลขสี่มันก็จะเรียกความเลขเลขศูนย์มาหาเลขหาปั๊บโหลดนะเขาจะบอก
อืม เป็นหาสี่สี่หาปั๊บโลด
แน่นจังซี่นะ
อื ม
อืม บานนี่แต่สมมติว่ามันออกสี่หนึ่งหนึ่งเที่ยวสี่หนึ่งหนึ่งนี่ถ้ามันเป็นเลขตองถ้าเป็นเลขตองปั๊บมันจะหันหลังกลับมาเลขหนึ่งมาหาเลขสี่ออกหนึ่งสี่จังซี่นะเขาจะบอก
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละมันที่อยู่จังซี่ล่ะเลข
โอ้
อืม มันก็เลยว่ามัน เบิ่งแล้วมันสังเกตเบิ่งแล้วมันเลขลาวมันประหยัด มันสิบ่เอามาออกหลายตัวไง
ค่ะ <laughs> ประหยัดติ <laughs> ค่ะค่ะ
เออประหยัดตัวเลขไง อืม ประหยัดตัวเลขเดี๋ยวก็เบิ้ลเดี๋ยวก็พี่น้องเดี๋ยวก็หาบเดี๋ยวก็หามอยู่นี่นะ
อืม
อืม
ประหยัดตัวเลขติ
มันบ่ไปมัน มันบ่เปลี่ยนไปเบิดทั้ง ก็ต้องว่าเอายืนไว้ตัวนึงสิมาหาโตสิก็ยังไข่อยู่ได้
ค่ะ
อันนี้บ่แม่นแล้วมันจับหมุนอยู่หั่นนั่นจ้ะ นี่แหละจังเฮาเดียสูตรไปเฮ็ดหยังล่ะแบบ
เนาะจอบเอาจั่งซี้แหล้วแนวมันง่าย
อืมนี่แหละบาในสังเกตเบิ่งแต่ว่ามันมาสองอ่ามันมาสองอ่าหนึ่งมาสองตัวศูนย์มาสองตัวนี่มันต้องเหลือไว้บนหนึ่งกับศูนย์เพราะเถอะกับก่อนพ่อกันมาสินะครับพี่น้อง
ค่ะพ่อ
เออนี่คือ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 เบิ่งว่านี่มันเป็นจังซั่นเลขนี่เลขลาวนี่
อืม
มันบ่คือฮานอยฮานอยมันก็จะเออออกมันก็ออกซ้ำก็ได้อยู่แต่ว่ามันน่ะบ่บ่เอาตัวเก่าบ่ออกก็จะบ่
เว้าถึงฮานอยนี่มื้อนั้นนี่สิบ่แม่นแตกหลายคู่อยู่บ่ เอฟ ซี คือถามกันคักแต่มื้อถัดมาหั่น
แตกไปสามคู่เที่ยนซองฟันหาเกียรติมันบอกหาเกียรติอยู่
สำพอ สำพ่อสำพ่อมื้อวานนี่เนาะวันอังคารโทรมาหาว่าเพิ่นบ่ปล่อยฮานอยคุมื้อบ่ว่าซั่นเทิงคอมเมนต์เทิงอันนั้นอันนี้อ้าวซั่นดอก
งวดมาหันมาสามคู่อยู่
โอ้สำพ่อเพิ่นโชคหมานเพิ่นก็เลยอยากได้ตี้คุมื้อตี้
มันมาหกศูนย์มาหกศูนย์แปดศูนย์หาเจ็ด
โอ้เนี่ยออกตัวเน้นพร้อมแม่นบ่
แมน
โอ้โห
แน่เพราะว่าหูอยู่ว่าที่เขาจะเจ้าจ่อว่าเจ้าก็จ่อบ่ห้าน้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
เลขลาวบ่เท่าใดดอกคือให้เป็นแนวทางซื่อๆดอก
จ้าพ่อ
เออเฮาก็เพราะว่าเฮามันมันสิมีอย่างหนึ่งดีอยู่นะ
ค่ะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งดีอยู่ติ
เออบ่ได้อย่างบ่ได้อย่างก็เสียอย่างนะ
ค่ะค่ะ
เออเสียอย่างก็ได้อย่างอยู่นะ
จ้าพ่อ
นี่ก็พอติดตามเล่นอยู่สินะผู้คนนะเจ้าก็ว่า
อื มแม่นอยู่ดอก
อืมสิปาเลยก็บ่ได้
ค่ะ
เพราะเราก็มีที่เด็ดของเราอยู่นะ
<laughs> ไหวบ่มีที่เด็ดจั่งใดเนาะ
เออ อันแหละก็เรียกว่าเออมันก็ไข่แน่ตัวละว่า
ค่ะ
บางอันเฮาเฮาไปให้อย่างเดียวเออมันบ่ได้คันบ่ออกมันก็บ่ออกมันก็บ่ได้ไปเลยบ่ล่ะ
จ้าพ่อ
นี่บานี่เฮาได้แนวนึงเฮาเสียแนวนึงยังไข่อยู่ได้บ่ล่ะ
แม่นจ้า
เออได้กันเนี่ยจนมาเขาเจ้าสุดจอบ่ห้าน้อยนะ เอฟ ซี นั่นเลขสุบเลขลาวเลขหยังบ่เท่าใดดอกเขาเจ้าบ่ค่อยติดตามก็ติดตามไปก็บ่นั่นนะ
สังเกตเอาแล้วมันเป็นช่วงมันเป็นช่วง
แต่ว่าน้อยนี่ก็ เออแต่ว่าน้อยนี่ก็สิเล่นกันอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขวิ่งเลขหยังมือมือต่อมาเลขวิ่งเลขเจ็ดมันก็มาหลายข้างอยู่นะ
จ้าพ่อ
จังซี่นะมันก็พอได้พอนี่อยู่พอได้จับได้บายกันเล่นก็ได้พอได้อยากพอได้โชคอยู่ดอกไม่เลวร้ายเสมอไป
ค่ะ
อาทีนี้ก็จับคู่สองตัว
จ้าพ่อ
สองตัวมีศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
แล้วก็ห้าสี่เอาหาคู่
ห้าสี่ค่ะ
เออเนี่ยออกอยู่นี่แล้วดิ หาคู่เนี่ยเอามาคู่ใดเอาเซียนส่องมาคู่ใด
หนูมักหนึ่งสี่แหล้วถ้าว่า
เอ๊ะดีเอง
<laughs> สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่กับอ่าห้าสี่นี่ก็เป็นตาคืออยู่
ชุด
มื้อแลงนี่
มันจะมีเลขมันเลขมันน่าที่จะเลขเป็นมามาสะดวกคือเลข อ่าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าสี่สี่หนึ่งนี่แหละเลขสี่คู่จ้ะ
อืม โอ้ เลขสะดวกติ
แต่บักขาหนึ่งบักขาหนึ่งนี่ก็ที่โบเต็ดไปหอดหุ่นดอก
ค่ะ
ก็ที่โบเต็ดเพราะว่าเลขมันเป็นเลขตัวที่สอง
โอ้มัน
มันบ่ค่อยจะเต็ด
มันสิเต้นไกลเกินไปติ
เออมันก็จะยืนเป็นหลากายพืชเป็นมหามันนี่นะ
ค่ะ
เออมันก็จะเออบักซีที่เต้นกว่าบักศูนย์มา
อืมเต้นมาโลดเต้นไปไสมาไสมันก็อยู่นำของเรานี่ล่ะ
เออมึงเต้นขวบักศูนย์มึงมึงเต้นขวหัวบักศูนย์มาโลดมันจะกันนึงดอกมันบ่ยาวว่าแต่
<laughs>
แต่มึงไปเต้นขวบเลยนึงมึงเต้นบกขวงมันยาวว่าแต่ว่า
ค่ะ
เออมึงต้องขวบักนึงมาหากูก็ขวบักศูนย์มาหากูแต่
อืมสั่งการกันนะติ
เออไม่ออกออกอีนี่ก็ได้ก็ที่เป็นหัวนะ
<laughs>
อาตัวกัน
ค่ะพ่อ
ตัวกันสองสี่สองห้าสองหนึ่ง
สองสี่สองห้าสองหนึ่ง
เออ แต่เขาเขาทายยังได้เลยกันกันได้
ค่ะ
บานนี้การตองไว้เนี่ย
ได้ค่ะ
การตองถามมาตองนี่มันก็จะมาตัวนี้สองตัวนี่ล่ะ
เลขยังเหรอพ่อ
สี่สี่กับห้าห้า
สี่สี่กับห้าห้าค่ะ
แม่น ฉันมาตองมันสิมาสองคู่เนี่ย
คือสิบ่มาหนึ่งหนึ่งอีกดอกคือศูนย์ศูนย์นี่สิบ่มาหลอกหลอนเฮาดอกแม่นบ่
แต่ว่าศูนย์ศูนย์นั่นบ่ศูนย์ศูนย์นั่นระวังยากอยู่เลย
อืมแม่นอยู่ออกดีอยู่ดีศูนย์ศูนย์ก็ได้
อืมระวังยากอยู่คำว่าลักษณะนี้แต่ว่า ส่วนตัวพ่อนะคันมาลักษณะนี้พ่อพ่อชอบ ชอบเลขศูนย์หนึ่งเขาจะบอก
ค่ะค่ะ
ศูนย์หนึ่งนี่น่าจะเป็นไปได้
อืม
นี่นะ ถ้าห้าศูนย์นี่ถ้ามันมามันก็จะไม่หนีจากกันหรอกมันก็จะกอดคอกันไปขึ้นไป
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงหน้าโบกขึ้นไปซีโตขึ้นไปรางวัลที่หนึ่งที่หน้าก็จะ
จ้า
มันเป็นสั่นมันนี่มันจะกอดคอกันมันจะไม่แยกกันแต่มันไปนะ
ค่ะพ่อ
มันก็จะเต้นย่อยไปหันขวมไปนิดเดียว นี่นะ แต่บักศูนย์เต้นขวมมันจะเต้นขวมไปเบิดหมดแล้วขวมบักหาบักศูนย์บักสี่ไปหาบักหนึ่งหมดแล้ว
อืมมันก็เลยสิเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ทันทีติ
แม่นถูกต้อง
<laughs> ถ้าถ้าสูตรกระโดดไอ้ใส่กันมานี่ก็สิเป็นตัวนี้โลดมื้อแลงหั้น
แม่น ปาจะบักจะบักซี่กระโดดขวบบักศูนย์มันก็จะเป็นสี่หาหาสี่สินะครับ
ค่ะ
อืมเป็นลักษณะนี้ได้ชอบมันมาโดดหรอกโอ้ไปใส่เลย ตามมันเอานี้ก็จุดโตกับหัวสา
ค่ะพ่อ <laughs> อย่าฟ้าวเถาะอย่าฟ้าวให้หัวซักเถาะมื้อแลงมาอีกจักรอบก่อน
จำได้ไหม บานี้เลขรถพามา
ค่ะ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เออ
เอากะเมื่อกะตองกะเบิ้นอยู่นี่สี่ก็ยังมีอยู่ตัวนี่
เออมันก็เป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่เลขรถรุ่นใหม่เข้ามาอันจอมมือเจ้านี่ยันกันมาแต่ใส่บุ๊กมันเป็นมันเป็นเลขรถรุ่นใหม่ล่าสุดรถสกูปปี้
ค่ะ
เออมันจะเป็นเลขจังสี่ล่ะมันจะเป็นเลขอันเจ็ดอันสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่มันจะโลดจำเลขคู่เดียวเนาะ
ค่ะพ่อ
เออมันก็เป็นสี่ละมันเลขงามนะงามอยู่ดอกเลขตัวนี้ก็ได้แต่ว่าแล้วขันพระอยากเรียนสมมติว่าถ้าเราไม่ชอบมันว่ามันจะมาลาวเอาแต่มันกับมันก็มีอยู่เลขสี่นี่เลขสี่มันก็ติดมาอยู่
ค่ะ
ทำมาเป็นจากสี่หนึ่งหนึ่งสี่มันก็เป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่มันก็เลขทำเลขตัวเดียวกันนะเขาจะบอก
อืมแมนอยู่ดอกแมนอยู่
อืมถ้าผู้มองกว้างนะ
ค่ะ
มองกว้างๆว่าเลขตัวแทนมันตัวแทนเลขหนึ่งนี่เป็นเลขอะไรตัวแทนเลขเจ็ดเป็นเลขอะไร
ค่ะ
แต่ส่วนมากเซียนเขาจะเอาเลขตัวแทนสมมติว่าเก้าแทนหกหกแทนเก้าอ่ะศูนย์แทนหนึ่งศูนย์แทนหนึ่งแต่ชนะเขาจะมีตัวแทนเขาแปด
ค่ะ จ้าพ่อ
แปดมาแทนอะไรแปดมาแทนสาม
ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวพ่อพอใส่ของมันมันมัวโพดมันแทนกันหลายโพดจะเลยจิ
<laughs> มันก็สิเป็นเลขเดียวกันเบิดทุกตัวซั่นแหล้วซั่นคันสิว่าจั่งซั้น
ขนาดนี้นะมันแทนหลายโพดนี่ว่าเออกันแต่ว่าเก้ากับหกสิโอ้ยังโอเคอยู่
ค่ะ
นั่นสินะหนึ่งกับเจ็ดนี่ก็โอเคเพียงแต่ว่าเลขหนึ่งก็เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดมันขีดมันขีดกลางเลขหนึ่งบ่ขีดนี่สินะ
ค่ะ ค่ะพ่อ
เลขหนึ่งมันเลขหนึ่งมันขีดใต้นี่สินะ
อืม
เนี่ยเป็นสันนี้ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยเด่นวิ่งรูดวันนี้หนึ่งกับแปด
เด่นวิ่งรูดหนึ่งกับแปดค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
จับคู่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
แปดสองแปดสี่แปดหกแปดศูนย์
แปดสองแปดสี่แปดหกแปดศูนย์ค่ะ
อันละชอบส่วนตัวคือเลขแปดวันนี้
อืม เน้นเลขแปดเนาะ
เออนี่แหละตัวแปดถ้ามันมามันบุพาแดงมาป้าปะเด้
ค่ะ
อืมตอนหนึ่งมากกับมาบ่เกินข้ามหนึ่ง
แปดมาดีกว่าแม่นบ่ฮานอยนี่
กะสมมติว่าถ้ามันเลขเป็นแบบนี้มันออกลักษณะนี้มันชอบจะเอาตัวหลังนี่เป็นเลขเด่นนะครับจะบอก
ค่ะพ่อ
เลขน่าจะมา น่าจะขยันก็คือเลขแปดนี่นะ
ค่ะ
แต่เราแน่นอนบ่ได้เลขคนบ่เห็นบ่เลขห้าน้อยไปยุคเขียวแต่มันเล่นบ่มันจะแล่นขึ้นไปแล้วเห็นบ่เลข
โอ้
เออมันจะแล่นขึ้นไปแล้ว
ฮึช่วงนี้ฮานอยกับลาวมันอั่นถือข้อกันบ่หรือจั่งใด
อืมก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเบิ่งสังเกตเบิ่งเลขห้าน้อยได้นี่แล่นขึ้นลาวดูนะ
ค่ะ
ตอนเก้าสี่น่ะก็แต่มันก็มีเก้าสี่ตอนสองแปดมันก็มีสองแปดนะครับบอก
งวดเมื่อกี้ก็มีศูนย์สี่อีกติ
เออ
เอ้ามันสิเป็นตัวใดในฮานอยมื้อนี้เราล่ะบาดทีนี้
เป็นตันเด็ก นั่นแหละฮานอยนี่มันก็สำคัญที่กันมันก็ไปได้เบิดนั่นแหละแต่ว่า แต่เราเราเราจับมานี่คือฮานอยหมายความว่า เลขที่มันเคยเคยออก มันสูตรมันเป็นจังซี่นะครับจะบอก
ค่ะ
เพราะสูตรเราสูตรฮานอยเนี่ยเราจะมันจะไม่เหมือนใครหรอกไม่มีใครเหมือนด้วย
ค่ะพ่อ
การจับเลข ฮานอยนี่รับรองบ่มีไผคือกันแล้วกัน
โอ้ย
ไอ้นี่เบิ่งคิดเบิ่งทั่วทั่วราชอาณาจักรแหละบ่มี
ค่ะค่ะ
บ่มีจับแบบนี้จักจักคนนะเข้าใจบ่
จ้าพ่อ
การแค่เขาเจ้าจับก็คือเขาจะจับขี้คู่จับคู่ขี้จับหยังไปเขาเจ้าจับแต่ของเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
เฮากันว่ากันมาหนึ่งตามเขาก็จับไล่โลดจังซี่นะ
ค่ะพ่อ
จับขี้ใส่ขี้จับคู่ใส่คู่จังซี่นะเขาจะบอก
อืม
อืมส่วนมันสิออกไปขี้คู่แล้วจะได้ไงมันออกไปเพราะว่าเลขมันหลายข้างก็จะบอก
แม่นอยู่จ้า
อืมเฮากับมาเฮากับมากำหนดกฎเกณฑ์ให้มันเออถ้าใครอยากจะเล่นพิเศษก็เล่นได้แต่ว่าเฮาเนี่ยกำหนดแผนมา อ่าปกติก็มีพี่จังซี่นะครับบอก
ค่ะ
ลางเทื่อมันก็ออก พิเศษ ออกพิเศษออกปกติออก วี ไอ พี ลางเทื่อมันก็มาตามตามคาดอยู่นะครับบอก
ค่ะ
อืมแต่ว่า สูตรใครก็สูตรใครคือว่า
<laughs>
โอ้ยไอ้ที่มันว่าจะคุยคือคุยขาแกผมว่า เอ๊ะ เป็นไงล่ะพ่อได้มีหัวเด็กหัวเด็กหัวหัวมวนเนาะ
<laughs> ค่ะพ่อ
จ้า ลงห่านก่อนมันสวยล่ะ
โอเคค่ะ
เออขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเจ้าของช่องก็ดี มีแต่ความสุขความเจริญ หากินมันบาน อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย อันละมื้อแรงกะเชื่อมตัวใดก็ขอให้ได้รับโชคครับตัวนั้นเด้อได้เงินได้ทองไปกันสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ